แล้วว่าเห็นอดปอดแปดเอาซะมาได้หน่อยแท้เนาะหั่นน่ะพะนะ
ตาหลาย ใส่ขี้หนูทางกลาง
คันมันเป็นเส้นบ่ได้หน่อยเด้ อันนี้มันเป็นเส้นยาวมันใจสั่น
เฮามันดีใจสั่น
เขียนก็บ่ดีแตกออกน้ำผ้า
เสียงบ่
เอาพวกกำลังบีบอยู่เป็นเส้นมีบ่เดี๋ยวนี้
เอาแต่สิเอาผ้ากิโลเด้
นี่ผู้แม่ผู้แม่อยู่เตียงผู้แม่วัดมึงกับลงไปเบิ่งเป็นหยัง
สู้ สู้จนว่าเหน็บเข็มเขาบ่ได้พุ่น
อันไม่ใช่แหลม
พุ่นเพิ่นได้หลายถาดแล้วพุ่นไปเบิ่ง
บ่ใช่แหลม เปิดออกไปให้ไม่ใช่แหลมมาเสียไม่ใช่แหลมกู้ไม่ใช่แหลมว่าอัน
นี่พอเห็นเจ้าก็จะคือพ่อบักอัน
มันคือหนาอยู่ว่าซั่น
บักพริก
อันมันอัน
ว่าถ้าไปลงดินจังได๋จังไปตอดของข่อยบ่มีหยอดจักต้น
หยัง
นก
โอ้ยมันมักคือหยังนี่
เบิ่นมันขาบถึงก็เต็มแล้วสังกะสีกูกวาดออกมาเข้า
มันข่อยยังเต็มเฮียนอยู่
หรือว่านี่จับได้นกเขามาผูกขาใส่ไว้ก็คือจังไข่อยู่
บ่แม่นนั่น
นี่มาใหม่แล้ว
วัด คาบตัดออกเลยบ่
แม่นแล้วตาต่อแล้วตาต่อ
กัดออกเลยบ่
มันตัดมันเด็ดเด็ดยอดเด็ดยอดได้ได้ใหญ่
โอ้โห
ดาวเรื่องข่อยก็
มันมาสิยั่งหั่นน่ะ
ดาวเรื่องข่อยก็เหลือตาต่อ
ตั้งแต่นั้นนั้นหัวจิงไข่นี่ก็ตัดกัดเอาแต่ว่าเหลือแต่แต่อันนั้นข้าหัวมันน่ะแหม่
โอ้ย
หัวจิงไข่นั่น
ทางนั้นไปหยังคือแซวแต่ว่า
มันนกเทิงนกมันไปนอนอยู่กอขาม
ก้อยสูนั่น ซื้อมาใหม่ๆยะสว่ามันหักเด้อนก
ก้อย
นกกันตัดไปกิน
นกหักเอาไปเฮ็ดห้าง
ตัดไปเฮ็ดห้างย่าย่าอยู่ตาหนึ่ง
แปะปรากฏเห็นมีดลังต่ออยู่
นี่ดี
ว่าสิให้เอาไปปลูกเอาแนวแน่ว่าซั่น
โอ้ยเหลือแต่ต่อ
มัน
อันนี้มันเป็นหญ้าหยาอยู่
ต้นหนึ่งน่ะบ่เห็นหอดต่อ
โอ้ยตายหือ
หญ้าเม็ดน้อยๆเนาะ หญ้าจะต่ำนี่
คุย คุยคุย
ตำบ่แตก
ดาวเรื่องมีหมก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่แม่นจังซั่น เขามันอันมันก่อบ่แน่นเอาไปต้มไปต้มแล้วมันแตกออกจากกันนั่นแหม
เดี๋ยวจะดมแล้ว บ่อยู่หันนะ เต็มดงไป
บ่หะให้มันอันนี้ดีๆเลย
อันมันสุกน่ะมันได้ตำบ่แตก
ใส่กาแฟเพิ่นอยากกาแฟ
อืม
กาแฟอยู่หันเขามาเพียบเลยทั้งโจก
นี่ตาหนึ่ง
นั่นล่ะคอยบีบออกเอา
แต่ว่าน้ำร้อนเจ้าอยู่ไสบ่ล่ะ
จักแล้ว
คอยเฮ็ดออกเอาใจเย็นๆ
แต่ก็น้ำห้องกับปุ่น ก็เพิ่นอยากแล้วก็
นั่นละนั่น
ต้มเตาแก๊สส่งเป็นกะทิแล้วไปตักแบ่งกันเอา
ตาสิบ่ตายเลย
ว่าสิว่าแม่นยตูออกมาให้หมดเหมือนอยู่เฮียนเพิ่นก็กินบ่หมดเนาะ ก็เลยเอามาให้เขาเสีย
ตำแล้วมันหยาจังเอาออกมาหมด
อันน้อยอยู่หันมัน
โอ้ปะที่นี่ไก่พ่อเอาปะที่เอาน้ำมาตัวเนาะปะที่นี่
น้อยอยู่หันมันห่างก็ได้เป็นน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนฮะ
ไม่จังได ใจห่อน
วันก็คอยเอาน้ำลง แต่ละอันนี้
เส้นมันกะทิบ่ขาวคือจังเพิ่นขายเด้เนาะ
ลงค่ะ
พอแล้วมันก็เป็นหงหวกนะ
เออเป็นสีอุ้มทุ่ม
เป็นคือสีน้ำตาลอันนี้แดงไหม
มื้อนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่ เป็นจังซั่นล่ะหนึ่งซื้อสองเที่ยสามเที่ย
จ้ะ
มืออาชีพ
มืออาชีพเด้นี่แม่เบิ่งวิธีการนวดแล้วแน่
กะจีก็เฮ็ดประจำเนาะก็ไม่ยายกองไม่ยายหมุด ไม่ยายข้าน เอาเอาลงอีกนะ ลงไปในบ่ม
ยังไง ต้องวางมือคนนี้
เป็นแต่เฮ็ดดีแท้เนาะ
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวบัดรุ่นเขาตำแล้วมึงจะเฮ็ด
เอาก็จังมาสูก็เต้
เอาแขนกูจ้อยแบบนี้ละ เอา
แล้วงวด
บ่ข่อยย่างข่อยเฮ็ดจังสิบ่เป็นนี่แหม
เอามันก็เป็นอยู่ได้ล่ะก็เฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไปไว้นี่แม่
กระตัวตัวเนาะ
อันผู้หนึงว่าแกงใส่น้ำไม่สมแล้วแซ่บพะนะแม่ตอบ
เออ
ท่านที่ใด
ก็แซ่บตัวเนาะ
ที่เราก็ไปบ่
นี่เรา
หัวโจก
ฮะ
จัน
นี่ ไม่ต้องมาไปบ้าน
ตองก็ไปบ่
ใช่ป่ะ
กูย่างไปหาอีจัน วานไปใส่คือบ่เห็นรถว่าซั่น ก็เลยไปพ่อวิ่งอัน น้อยกูก็เลย
มันหากันว่าติ
ไปส่งมันมันก็น่าหามันไปส่ง หาวิ่งไงมันเมื่อย
บ่แม่นจังซั่นเฮา
หาวิ่งไงมันเมื่อย
อันนี้คืออันเอาออกแล้วบ่นี่
เอาล่างครับล่างเราใส่ถุงไว้บ้าน
โอ้หัวงามอยู่ได้แล้วเนาะ
แต่เรียวมาบีบ
เราจะมาเอามาหน่อยคือแต่อีไหม มึงแน่ไหนแม่สิมากี้ไหนแม่
เอามาบีบลงมากันนะเขียนเขียนหน่อยบีบคือเพิ่นมากัน
นี่เอามาบีบบ้างหมอนี่บ้างนี่
ต้มสุกแล้ว
เดี๋ยวไปตามมัน
เอาไปตำบาดที่นี่
ของหัวสักกัน
ล่างล่างแล้วก็เราก็ไปตำ
เดี๋ยวมันพอกระเทิน
โอ้ยมันตำได้ที่ละสองหัวเนาะ
พกละสองหัว
พกละสองหัว นั่นห่อไว้บัดนี้ รออีกหัวหนึ่ง บ่ทันสุก รอเอาอีกหัวนี้
แต่ละมันยังเป็นเส้นยาวมันตั้งลงซื่อๆมันโอ้ยยังเป็นหน่อยครับเขียนมัน
เอาเลยบ่ยาย
เอาเลยบ่เอาเลย
เก็บเลย
โอ้ยมาเส้นน้อยแท้
เส้นน้อยดิ
มันโตน่ะมันว่าติเปลี่ยนน้ำไว้
เปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนแต่น้ำอยู่เรื่อยๆอยู่อันนี้ล่องเบิ่งคันเทียนี่มื้อเจ้าจะบ่ได้บีบง่ายอีกเนี่ยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ล่องเบิ่ง
ผู้ใดใจเหี้ยวมา
บีบเปลี่ยนนี่ก่อน
เออเอาอีก
เอาอีก
เพราะว่ามันหมอมันเดียดดี
หมอมันเดือด
หมอน่ะมันบ่เดียด
เออเส้นเส้นของแม่ยายแดงสิใหญ่ก็เส้นของพ่อใหญ่ลี่เยอะ
น้อยเป็นตาเห็นยาก
ใช่หรอบ่ ใส่หลายโพด
นั่นเห็นบ่หมอมันเดียดมันขึ้นน้ำก้นเลยนั่น
เที่ยง
หาว่าเป็นน้ำผู้บี
ขาดแม่ มันขาด ถ้ามันขาดบ่ดีก็ขึ้นไปของเก่า
เอาตักเราก็เอาเปลี่ยนอันก็น้ำมาเปลี่ยนไว้ก่อน
มันคือสั่นเท่จะเฮ็ด
ขึ้นรถไปแย่เบิดแล้วเบิดแล้ว ขาด ขาดสิ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ได้ใช้ ขาดแต่มันบ่ดีเขาก็เตาหม้อเขา หม้อนี่ต้มตามเคย เฮ็ดทดสอบกันนี่เดี๋ยวนี้ น้ำไม่ใช่ไหมแปลน้ำมาผม
น้ำมาเปลี่ยนไว้กันน่ะ
อันนี้คือการทดลองเอา แบบบ่เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนแบบสมัยใหม่เนาะค่ะทดลองเบิ่ง
มันคุ้งแล้วมันคุ้งแล้วนั่น
เดี๋ยวได้มันสิเป็นรูปแบบใดเนาะจ้ะเนาะมันสิเป็นเส้นดีบ่
เปลี่ยนยังไงที่ยังพอยังนี่
น้ำใหญ่แอมจังป๋องใหญ่
นั่นเดี๋ยวสันเหลวที่ใช่ละของแอ๋
นั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นั่นฟูขึ้นแล้วจ้ะ
มันเป็นอะไรนี่มันคือเป็นตะมุนแท้
มันเป็นเส้นน้อยอ่าเส้นน้อยกว่า
หัวไข่โอ่ง
หูมันน้อยเนาะหูหูเปลี่ยนมันน้อยมันก็เลยเส้นน้อยนะ
โอ้มันเสียน้อย
เส้นงามบ่
งามได้ล่ะค่ะหน่อย
โอ้เส้นยาวดียาวยาว
คือผู้บีบมันแล้วง่า
โอ้ยเส้นอันนี้เส้นเส้นยาวดีนี่นี่นี่
ได้ค่ะหน่อยเป็นงามใจ
ซ้ำนั่นน่ะนะ
อืมนี่เส้นงามเส้นยาวนี่ยาวดีเห็นบ่
งามได้ล่ะค่ะหน่อยก็งามคือผู้บีบล่ะค่ะหน่อย
ก็ยังว่าบ่ให้หันใจน้อยเอาใจเดียว
เอองามงามงามน่ะเห็นว่ามันต่างกันอยู่มันเส้นน้อยเนาะ เจ้าขึ้นสูงสูงจังสิ
อันนี้บีบได้บ่นี่
โอ้ยงาม
อันนี้บีบได้บ่นี่
จากลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่งเพิ่น
นี่
เฟียน้อยนะเฟียน้อยนั่น
เส้น เส้นมันแตกต่างกันอยู่
บัดเฟียน้อย
อันนี้เส้นน้อย
เอาลงมา
ที่เป็นไอ้ กล่องบีบอันนี้อาศัยผ่าบีบเปลี่ยนเปลี่ยนผ่าเส้นใหญ่
งามงาม
แต่น้ำไว้มันสิแห้ง
เส้นงามอยู่จ้ะเส้นงาม
แป้งให้เพิ่นซ้อมให้หน่อยโบ
เขาก็ได้บีบแม่นบ่
โอ้
เข้าเดียว
เบิ่งแม่ได้เส้นบักยาวเลย
เข้าหัว
อันเข้าเฟียนี่เส้นพ่องงาม
ที่มึงกันล่ะ
โอ้ยเป็นน้ำข้นในแม่ให้มันเด็ดเจ้า
เป็นน้ำเฟียนเหรอตาน่ะ
เออ ว่าได้เป็นน้ำข้นดอก
แม่นเป็นน้ำเฟียน
เป็นน้ำเฟียนบีบเป็นน้ำเฟียนอันนี้งามอยู่อันนี้ อันนี้เส้นงามนั่นนั่น
เป็นน้ำเฟียน
เออ
เอาขึ้นมาอีกแล้วนะแอบขึ้นมาอีกแล้ว
นี่อันนี้เส้นงามนี่เป็นน้ำเฟียนเนาะเฟียนใน อืม นี่อันนั้นอันนั้นมันเป็นน้ำเฟียนน่ะมันมันมุน
บ่มีแม่น้อง
อันนี้จะงามอยู่นี่
โอ้ยน้องกูจะมาถามหาหัวไข่โอกับหัวไข่โอกับคือมันเป็นตา นี่บอกยังสิบอกเออนี่หัวไข่โอคุณเอาไปเขากิน
สีนี่เด้อค่ะพี่น้องสีเอ่อ สีแป้ง จะเป็นสีขาวแต่นี่เป็นสีของไอ้แป้งมัก ที่ใส่จากข้าวสารจ้ะพี่น้องแบบธรรมชาติเลยค่ะบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่สารคัดสีแป้งเนาะค่ะเนาะมันจะออกเป็นสีน้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะ นี่คือแบบโบราณล้วนๆเลยจ้ะ อ่ะมือเบียดกับตะลี่เนาะจ้ะเนาะ อ่ะมือตัก มีเป็นแผนกแผนกค่ะพี่น้อง อ้าวน้ำคือโฟกโอ้น้ำ <laughs> นึกว่าเป็นน้ำ <laughs> โอสปริงเกอร์เพิ่น นึกว่าน้ำแตกน้ำหัว
บีบกองกันบอกเหรอ บีบกองกันบอกเหรอ
เอาปิดไปอีกนิดนึง ต้องบอกว่าสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วนะ
มันหารอบปิดนู่นนั่น
สองเทื่อติ
มันมือมือมัน
การบีบนี่ต้องใส่ก้นที่ แข็งแรงอีหลีเนาะค่ะต้องเพราะว่ามันบีบกว่าสิได้ ให้ได้เป็นเส้นยาวๆออกมาจ้ะพี่น้อง
ยายยายยายนุ่มบ่แม่นบอกบีบ
ตำคือว่าอยู่ตำมาแล้วที่
ได้ไปล่ะ
อืม
ค่อยบีบไปนี่ละ ใจเย็นๆ
กินน้ำปูเต้มันแซ่บ
บีบสองอันนี้เดี๋ยวก็ได้แล้ว
พุ่นก็ ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องพุ่นอีกสองปิดหนึ่งก็ต้มไปเรื่อยๆมีหลายแผนกมีหลายขั้นตอนเนาะจ้ะเนาะ อืมอันนี้คือขั้นตอนบาดสิแล้วเนาะจ้ะ
มันมุน มันมุน มันสิเป็นน้ำหูเฟียน
นี่ บาดขั้นตอนบาดสิแล้วก็คือบาดสิจบ
หูเฟียน ถ้าหูเฟียนปองนี่มัน
ก็ได้เส้นเป็นขนมจีนเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
คนแห้งๆจวดเดียว ไม่ใช่แดงมันเป็นเสียน
อืม
เป็นน้ำหูเฟียน
เอาตะลี่บีบ
มีน้ำบีบ
อืม
โอ้ใจ ก็จะว่าน้ำมันนั่นนั่นเป็นเสียนอยู่เลยนั่น
แมน ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปนี่ เปลี่ยนเปลี่ยนไป
เสียงดังของยายแดงนี่
ว่า บัตรของยายแดงบี <laughs> บีบันขาวก็เป็นเส้นอยู่
จังหวะนี้แล้ว
อืม
<laughs> นี่รอบนี่
นี่อยู่วัดเนาะค่ะเนาะพระอาจารย์เพิ่นเป็นคนคุมคุมงานค่ะ นะคะ พระอาจารย์เพิ่นคุมงาน งานบุญเดือนสี่จ้ะ มีการลั่น
บัดหาไปเฮ็ดขายบัดหาไปเฮ็ดขายจับอันใหญ่ได้
ลั่นฆ้องไปนำลั่นกองไอ้
บัดหานี่จับบ่ได้ใหญ่ไหม
ลั่นฆ้องลั่นกองไปนำนะคะเพราะว่าเป็นงานบุญบุญเดือนสี่บุญพระเวสสันดรเด้อค่ะเนาะ อืม อืม บรรยากาศภายในวัดค่ะพี่น้อง นะคะ มีหลายแผนกพูนกสิแผนกนวดจ้ะพี่น้องพุ่นอยู่ในไต่ศาลาพุ่นเนาะค่ะ นี่ก็คือ วัด โพธิ์ศรีบ้านบึงไห้เนาะค่ะเนาะด้านหลังที่หลังวัดเพิ่น อาจารย์เพิ่นก็เตรียมงานเนาะค่ะเนาะ ซอยกันเตรียมงานค่ะพี่น้องบุญเดือนสี่ มือก็คือมืออื่นเนาะค่ะพี่น้องมืออื่นวันที่ห้าค่ะ แล้วก็วันที่หกเอ่อมืออื่นมีการแห่ข้าวพันก้อนจ้ะพี่น้อง นะคะ มื้ออื่นเช้าประมาณตีหนึ่งตีสองก็สิแห่ข้าวพันก้อนเข้าวัดเนาะค่ะ แม่นบ่ฮะมื้อมื้ออื่นเช้าไหม
ว่าน้ำกิน
มื้ออื่นเช้าแห่ข้าวพันก้อนแม่นบ่
แมนมื่น
มื้ออื่นยังไปแล่น
ประมาณตีหนึ่งตีสองแม่นบ่
มื่นพุ่นละมื่นตีหนึ่งตีสอง
มื้อแลงแห่หยังให้องค์พระ
แห่บ่แห่มาหยัง
ว่าได้แห่หยังมื้อแลง
เอาแห่พระครุฑมื้อใดซั่น
มื่น
มื้ออื่น
อ๋อมื้ออื่น
วันที่ห้าวันที่ห้า
อ๋อวันที่ห้าแห่เอ่อ
วันที่ห้าเก่าวันที่ห้า
แห่องค์พระครุฑ
ต้องไปร่องกดเบิ่งแน่นี่
อะไรบ้านใส่
เอาบ่บ่ต้องทายก็ได้มันสิเห็น
บ่อันอาจารย์อันแห่พระครุฑมื้อใด
อื่น
มื่น
เอามาใส่นี่นะ
อ๋อ
เพิ่นสิเฮ็ดเองได้บ่นี้
ลองเบิ่งกันน่ะ
โอ้ยแสบตา
พอใช้แข็งพืดเทียเดียวเลยนะ
เดี๋ยวบ่เคยเห็นเนาะมันสิรู้ว่ามันสิสอง
ก็ซ่อนเอาตัวน้องซ่อนกับตัวตัก
ตุ้มได้หรอบ่
บ่บ่เอาขึ้นเอาขึ้นอยู่
อาจารย์สิบีบเองแม่นบ่
เออ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
บ่ต้องเอาลงก็ได้
บ่เอาถ่ายแต่ตอนบีบแหม
เออได้ได้
จ้ะ
เห็นแต่มือเลย
เออเออได้
เดี๋ยวหมอปลาสิมาเด้
จ้ะ
ไปอมรินทร์ทีวีได้หมู่เฮา สิได้ไปออก
แผนกนี่คือแผนกผ่าบักพร้าว
เอาการข้าวไปห้องไว้จะปานกะโลลงแตก
อ่ะซอยกันผ่าบักพร้าวเตรียมงานบุญเดือนสี่จ้ะพี่น้อง
เออมันข่อยเสียมาแม่ได้ไงบอกว่าให้เสียตัวโดนปีล่ะอยากเสียอยู่เด้ นานๆทีเด้จี้ของคุณ
ไปสิพวกกี้อยู่นี่เด้ แซ่บมันมากมักมันกินดี
เอาไปบักแซ่บมา
นี่บักแซม เออ
นี่บักแซมนี่
นี่แซม
เป็นแดงออกก็นั่นหูอยู่แซ่บแซ่บอยู่แล้วนั่น